สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวพัดลมนะครับ เป็นพัดลมมิตซูบิชินะครับ รุ่น R16 GA เอ้ย GW นะครับ ครับ เป็นตะแกรงสีเขียวตัว body สีเทานะครับ ครับมันไม่รู้ว่าใส่ยังไงนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ นี่ครับพัดลมเนี่ยครับพัดลมพัดลมพัดลมนะครับ เป็นพัดลมขนาด16 นิ้วนะครับ ปรับระดับได้ไม่เชื่อดู ไม่เชื่อดูนะครับ
เป็นหนึ่งในธารน้ำแข็งที่บรรดานักวิทยาศาสตร์ใช้เฝ้าติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโลกร้อน
นี่ครับ สามารถปรับระดับได้นะครับมึงสนใจไหมครับ สนใจไหมครับพัดลมตัวนี้ ถ้าสนใจคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะแจกให้ เดี๋ยวจะแจกให้คนละ 1,000 เครื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้เป็น1,000,000ด้วยนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ